ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้ก็ได้เมนูมื้อเที่ยง มื้อบ่ายของแป้งร่ำนะคะ ก็วันนี้แม่มีงานนะคะ วันนี้แม่มีงาน พ่อก็เลยไม่ได้พาแป้งร่ำลงไปที่ทุ่งนะคะ ถึงจะลงไปที่ทุ่งนางก็ไม่ยอมกินหญ้ากินฟางอยู่ดีนะคะ นางก็จะได้แต่นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็เดินนะคะ นางก็ไม่ค่อยกิน วันนี้ก็เลยให้นางอยู่อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ให้นางลงไปทุ่ง แต่ว่าให้นางกินกล้วยแทนนะคะ ตอนเย็นพ่อก็จะป้อนนมปกติเหมือนเดิม ส่วนเช้ากับกลางวันก็จะให้นางกินกล้วยนะคะ แล้วก็เคี้ยวฟางนะคะ
นี่ล็อกเบื้องก้อนบ่
เออ เออติดใจก็มันจะเป็น มัน
เอ๊ะ นี่รวม รวม
บ้าบ้ากับเบื่อบ่
บัวมันไอ้นี่มันใหญ่มันสูงมันใหญ่พูด แห้งเดียวนี่แล้วพอจอนี้เลย จอดึงมันเลย
เออ
บอกอยู่
พี่ถุงทองกับพี่ออมเงินก็แอบส่องดูน้องนะ พี่ถุงทองกับพี่ออมเงิน ลุ้นกับน้องด้วยว่าน้องจะกินกล้วยได้ไหมนั่นน่ะเอาใส่ถาดให้ก็ไม่ชอบนะคะ
ไก่
เขาชอบคาบกล้วยไปวางบนฟางนะคะ เขาไม่ชอบกินในถาดเพราะถาดมันลื่น
ใจล็อก
พี่ถุงทองอยากกินกล้วยกับน้องเหรอลูก
ที่ไปเอาซิลิโคนมา
ช่างก็ยังทำครัวอยู่นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ครัวของน้องมนนะคะ
อีกแล้วงั้นเดี๋ยวเอาซิลิโคนมาจุบมัน
ได้เลยมัน
จับที่มันออกข้างในมันไม่ยากหรอกข้างนี้ให้มันเอียงมาทั้งที่
ก็เริ่มติดอ่างซิงค์ล้างจานแล้วนะคะ ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ครัวของน้องมน
มันงาม
เหลือแค่ติดอ่าตาข่ายนะคะ ด้านบนนะคะ เอาไว้แขวนหม้อ
เห็นมันออกข้างนอก เออพอแล้ว
แป้งร่ำกินกล้วยหมดวันละหกหวีนะคะ เช้าสองหวี เที่ยงสองหวี แล้วก็เย็นสองหวีนะคะ
เออ
ตกวันละหกหวีนะคะ ต่อหนึ่งวันนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้ถ้ามันลงเลยนี่ก็ดีเลยนี่
อ่ะ
อืมพี่ถุงทองอย่าเสียงดังสิ
ห่วย เอาใจหัวมันจริงเหรอ
ไม่เอา พี่ถุงทองอย่าเสียงดัง
ที่ลงกับตรงนี้ที่ตรงนี้อยู่ตรงกลางเนี่ย
เออ
จับอยู่
บ่บ่เอาใส่เอาริมนี่เลยนี่เพราะว่ามันสิคาน
เออ เออแมน
เอาริมนี่เลย
มันอยู่ตรงข้ามพอดีป่ะ
แม่นเอาดอกเอาดอกเบ็ดจ่อเลยจ่อมันสอดจ่อมันสอดเออเออพุ่งตัวนั้นนั่นเลยได้
จอดนี่ก่อน
บ่ได้ได้บัด ไปสิยาแนวอันนี้ไว้ ตัวนี้ก็เริ่ม กระแทกมันจักหน่อย
นี่นะพอ
แม่นแม่นแม่น เบิ่งข้านทั้งใจ ได้อีดอกมันหนา
เดี๋ยวยัง
ควรเรา
รอย รอยปากใครเคี้ยวมุ้งวะ
น้อยเดียวเดี๋ยวนี้ใส่ได้
ต้องให้มันเลื่อนลงไป เออ
ย่าขันเลยเดี๋ยวนี้ ยาแนวต้องผ่าน
นี่ยังพอ
ยาแนว ยาแนวต้องมีเสีย นั่น พอดีมันฟังเลยตัวนี้มันบ่ฟังเลย
อืม ครับ
มันนี่เอาเอาเอาออกแล้วก็เอานี่
เอาขวดเรียนตามบ่
แม่นแม่นมันของเลย มันไม่ตายเนี่ย พอละ มา มันจะไปของมือพอดีเลย
นั่นเอา ตอนแรกเราจะเอาซิลิโคนไปแลน เจ็ดโมงละ
บ่ายสามโมงครึ่ง
ไป
แม่อาบน้ำแล้วไป
ออกจากแล้วผมมาถามเพิ่นไหม แต่จะไม่ต้องอัดกาวที่พอ ไม่ต้องอัดซิลิไอ้ยาแน่ไม่ต้องผมจะเอาซิลิโคนแลน
คนแรกเอายาแนวนี้
ผมจะซิลิโคนแลนเลยนะ
ยายาแนวตัวนี้
ซิลิโคนแลนกัน เอาเลยจะมาแลนเขาดูแลนใส่ดู
ยางตัวนี้มันใส่เนาะนี่
โอ้ย
ยาง
โอ้ยเนาะ โอ้ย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 อย่าหยอกแม่แรง
ยายเราเอานั่นไว้ใส่เนาะบ้านนะ
อย่าหยอกแม่แรงลูก ไม่หยอกแห้งๆหยอก หยอกแห้งๆแม่ก็เจ็บจ้า
เอียงพอ
นี่
ขัน
พันยาแนว
ห่วยมือเศร้าเห็นอยู่นี่เด้สีแดงอะนะ กันยาเนี่ยสีแดงมือเศร้ามันอยู่นี่นะ นี่ เพิ่นเพิ่นย่านงูหน่อยไปกินเพิ่นเอาไปไว้ใส่ละ ขัน ขันยาแนวพอมือเศร้าเนี่ย
นี่บัวใส่เลย โอ้ยพี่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 มันเอาไว้หมด
โอ้ นั่นแหละพ่ออาแต่ไอ้นั่นพ่อเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมจะเอาซื้อเดี๋ยวตอนแรกผมกลับมาเอาซื้อพ่อแนนเอา
ยาเนี่ยตัวนี้ ทองเล็กล่มสูงปูนกระลุดมือ
บ่
เอ้ยมันล่มผมเหล็กเลย
โอ้พ่อหมองมันพันแล้วแต่ไอ้ตัวพุทธไป
ตายไปแล้ว เดี๋ยวที่ทุกคนเดินมืออื่น
ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะ
นี่สีเดือนห้องง่อยอย่างนี้ แมน ผมยำถุง
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจสารนะคะ
เสือกลุกขึ้นนั่นแหละ
ทักไลน์ แอท ทีพีสกิน Official หรือโทรที่เบอร์
เสือกลุกให้มันยำเลย
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ค่ะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ